สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์วันเด็กแห่งชาตินะครับของปี หกหก วันนี้เอา คาวาซากิ TH ยี่สิบสาม นะครับเป็นโมเดลใหม่ของ คาวาซากิ นะครับ เอามาแนะนำให้พี่ๆหนึ่งตัว ตัวนี้ค่อนข้างสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะฮะเราก็รีวิวรูปภาพให้ชมแล้วนะครับ น้ำหนักก็เบาเสียงก็ไม่ดัง และที่สำคัญตัดค่อนข้างนุ่มนวลนะฮะนิ่งดีนะครับสองจังหวะ ยี่สิบสามซีซีนะครับโมเดล นะฮะโมเดล รุ่นใหม่ของ คาวาซากิ ที เอช นะครับ หางค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับกกหาง ลักษณะหางแบบนี้จะมีแยางซับสั่นอยู่สองชั้นนะครับจะมีตรงนี้ตรงนี้เพื่อลดแรงสั่นสะเทือน รุ่นนี้จึง ตัดค่อนข้าง นิ่งแล้วก็นุ่มนวลนะครับน้ำหนักเพียงสี่โลนิดๆนะครับ คันเร่งเป็นแบบเร่งค้างแบบญี่ปุ่นนะครับเดิมๆสวิตช์ปิดเปิดคาวาซากิจะอยู่ฝั่งนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับ เพราะเวลาเราสตาร์ทเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามให้สังเกต เปิดก็คือดันขึ้นบนปิดดันลงล่างแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็ขาตั้งก็ยังสวยนะครับอันนี้ขาตั้ง เวลาเปลี่ยนใบมีดนะให้ตีลังกาเครื่องเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับเก็บปลายทางเพิ่มสองร้อย นะครับ ประกันหนึ่งร้อยวันแล้วก็ ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสภาพใหม่มาก ตัวนี้อะไรก็ครบแล้วนะครับ ถังน้ำมันผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลานดึงเป็นลานดึงปกตินะครับหนักไหมไม่หนักนะครับ ก็ผู้สูงวัยแล้วก็แม่บ้านก็ยังดึงได้อยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มัน ยี่สิบสามซีซี ปั๊มแยกน้ำมันนะครับงัดโช้คขึ้นดึงคันเร่งไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดสวิตช์ตำแหน่ง on นะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ ติดง่ายด้วยนะครับ นะครับนี่เสียงเสียงไม่ดังเห็นไหมครับเสียงจะนุ่มๆนะฮะ ไม่หนวกหู รอบดีมากนะครับรอบจัดเลยนะครับ อ่าดับเครื่องดึงใหม่ครับ อ่ะเปิดสวิตช์เกาะเปิดเปิดสวิตช์ด้วย
อืมลืมเปิด
เออเกาะแล้วก็ดึงอ่า โอเคนะครับสภาพใหม่ๆนะครับท่อยังแบบสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าใครที่ชื่นชอบมือสองญี่ปุ่นราคามือสองนะแต่สภาพนี่ ไปค่อนข้างทางไปทางใหม่แล้วนะฮะ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับของแถมใบมีดสายสะพายบังหญ้าแล้วก็กระปุกผสมน้ำมันนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ